สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะเยาวชนไทยถ้าได้คบเพื่อนแล้ว ถ้าเจอเพื่อนดีก็ดีไป แต่ถ้าเจอเพื่อนที่ไม่ดี ชวนกันหลงผิดนะคะ ก็อาจจะยากที่จะกลับตัวกลับใจนะคะ ในวันนี้ค่ะ รายการของเราได้ทำรายการตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมที่ได้ส่งเข้ามานะคะว่าอยากจะให้เรานั้นทำรายการเกี่ยวกับเรื่องของอันธพาลกลับใจ หรือบุคคลที่โด่งดังในโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าดิฉันเอ่ยชื่อไปแล้ว ทุกๆคนก็จะต้องร้องอ๋อ ก็คือคุณมัคครินทร์พุ่มสะอาด หรือคุณเนวัดดาวนั่นเองค่ะ คุณเนวัดดาวนะคะ เดิมทีก็เป็นสมาชิกอยู่ในแก๊งโอรส แล้วก็แยกตัวออกมาแล้ว แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาในข้อหายาเสพติดเมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะ เขาออกมาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพฤติการ รวมไปถึงทัศนคติใหม่ๆ พร้อมที่จะกลับตัวกลับใจไปคนดีทำมาหากินสุจริตค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้เกี่ยวกับเรื่องราวประวัติชีวิตของเขานะคะ เราไปดูคลิปของเขาที่โด่งดังในโซเชียลแคมกันก่อนค่ะ
สวัสดี Socialcam อ่ะไอเรื่องนัดตบอ่ะ
ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายจะงดถ่าย Socialcam ไปสักพักหนึ่งก่อนเพราะเขาสั่งห้ามมา แต่มาจะให้เพื่อนๆดูใน YouTube อ่ะใช่ป่ะเพื่อนลองพิมพ์ไปว่าเนวัดดาวแล้วมันจะมีเขียนว่ามันไม่มีอะไรเลยที่แบบว่า จะสื่อไปในทางไม่ดีอ่ะเข้าใจป่ะก็คือว่าเป็นการถ่ายเล่นกันธรรมดา กูว่ากูเลวอ่ะแต่กูว่าพวกมึงอะเลวกว่ากูอีก ใช่ป่ะ แค่นี้เพื่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam นะครับ <coughs> มีเพื่อนๆหลายคนถามว่า ผมหายไปไหนตายยัง เกมยังไม่เกม คนถามเยอะเกินว่าหายไปไหนหายไปไหนอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าเก็บตัวเพื่อนจะบวชแล้ว จะบวชแล้ว แต่ ยังหาวัดที่เขาจะให้บวชไม่ได้เลย ก็คงไม่พ้นวัดดาวอ่ะ ไม่มีอะไรทำเลยมาโซเชียลแคมบอกว่า
ค่ะจากปัญหาต่างๆ ทั้งตัวเขากับคู่ปรับ ซึ่งอยู่ในแก๊งโอรสมีปัญหาท้าทายกัน
จะบวชแล้วแต่ว่า
จนเป็นที่โด่งดังในโซเชียลแคมนะคะ ก็เป็นเพียงปัญหาส่วนตัวของเขาทั้งสอง ที่เขาไม่ชอบซึ่งกันและกันเท่านั้นเองค่ะ และเมื่อก่อนตอนที่เนเขาเป็นเด็กนะคะ เขาเป็นคนอย่างไรในช่วงหน้าค่ะ คุณปู่กับคุณย่าจะมาเล่าให้เราฟังว่าเขาดีตอนไหนและเขาเสียคนไปตอนไหนพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
รู้จักบ้านพี่เนวัดดาวไหมครับ
จักครับ
ครับ พาไปหน่อยครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ทางทีมงานได้เดินทางมาถึงที่ บริเวณหลังสะพานพระราม 8 หรือสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าซึ่งใกล้กัน ภายในหลังวัด ดาวดึงสาราม ก็คือเป็นบ้านของ เนวัดดาว
สวัสดีครับ
คุณปู่ชื่ออะไรครับ
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นามสกุล
พุ่มสะอาด
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
77แหละ
เป็นคุณปู่ของ
ของเนโดยตรงเลย
ชื่อนามที่เขาได้ยินกันทั้งประเทศเนี่ยคือ
เนวัดดาว
เนวัดดาวนะครับเป็นคุณปู่และคุณย่า
ฮะ ฮะ
คุณย่าชื่ออะไรนะครับ
พะเยาพุ่มสะอาดจ้ะ
อ๋อพญาพุ่มสะอาดนะครับ อยากให้คุณปู่เล่าถึงเมื่อก่อนตอนที่คุณเนเนี่ยยังเป็นเด็กๆเนี่ยเขาเป็นคนยังไงครับ
เนเขาก็ไม่มีอะไรนะเป็นเด็กที่ว่า อยู่เฉยๆไม่ค่อยซนไม่ค่อยอะไรหรอก
เขาดีจ้ะว่าง่ายเตือนอะไรเขาก็เชื่อทุกอย่างแหละค่ะใครจะพี่ป้าน้าอาบอกเขาก็เชื่อทุกอย่าง
ตั้งแต่เป็นเด็กมาเลยไม่ค่อยสนเลย
ฮะฮะ
แล้วเป็นลูกของคุณปู่
โดยตรงเลย
คนที่เท่าไหร่ฮะ
ที่สาม
เนวัดดาวเราเนี่ยมีพี่น้อง6 คน
6 คน
ปัจจุบันพ่อแม่ยังอยู่ไหมฮะ
พ่อแม่เสียหมดทั้งคู่
ทั้งสองคนเลย
ครับ
เสียตั้งแต่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
เขาอยู่ป.2 อะค่ะ
โอ้ป.2 ก็ประมาณ8 ขวบ
แต่ป.2 จ้ะเขาไปเจอเพื่อนเพื่อนฝูงก็เลยไปเป็นเด็กเกเรเสเพไปเลย
อ๋อก็มาเสียตอนโตแล้ว
จ้ะโตแล้วจ้ะ
มาเจอเพื่อนที่ไม่ดีเข้า
จ้ะ
แล้วเขาเป็นคนยังไงนะปัจจุบันนี้
เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยเกเรแล้วนี่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
มีหมดทุกอย่าง
ฮะเขาทำงานอะไรฮะปัจจุบัน
ก็เขาก็รับจ้าง
ขับรถค่ะ
ขับรถ
เขาอยู่ว่างๆแล้วขับรถมอเตอร์ไซค์
เป็นวินมอเตอร์ไซค์
จ้ะ
วินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่
แต่วินพ่อเขามีอยู่ตรงโน้นอ่ะเขาก็บางทีเขาก็ไปขับบางทีเขา
อ๋อ ที่ไหนฮะที่ไหนฮะ
ที่ปากซอยข้างนอกอะค่ะ
อ๋อปากซอยหน้าวัดดาวเราเนี่ย
จ้ะทางข้างในนู้นอ่ะเขาก็ดีเลยค่ะ
อ๋อ ดีหมดเลย
ไม่มีจ้ะ นี่แหละไปตอนที่เขาโตขึ้นมาเรียนสูงๆเขาได้คบได้เพื่อนได้ฝูงเขาไปติดอะไรตอนอะไรเขาก็เลยเป็นเด็กเกเรไปเลย
ครับและรูปสักในตัวเขาที่เราเห็นเนี่ยที่เยอะแยะไปหมดเนี่ยเขาได้มายังไงคุณย่ารู้ไหม
ก็เมื่อก่อนเขาไปติดคุกอยู่2 ปี
อ๋อ
หรือเขาก็เลยไปสักในโน้นเลย
สักในคุกออกมา
จ้ะ
ก่อนเข้าไปไม่มีรอยสักเลยแต่ออกมาปุ๊บรอยสักเต็มตัว
ไม่มีค่ะ เต็มเลยค่ะ
เป็นความพอใจความสุขของเขา แล้ว ปัจจุบันเนี่ย เขาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาช่วยเหลืออะไรบ้างปัจจุบันเนี่ย
เขาก็ช่วยทุกอย่างเขาอย่างนี้เขาไปมาเนี่ยเขาได้เงินมาเขาก็มาให้แล้วปู่มั่งย่า
อืม
แล้วก็ป้าป้าอาอาเขาให้ทุกอย่างค่ะเขาช่วยเหลือครอบครัว
ครับ อืม ช่วยเหลือทุกอย่างเลย
จ้ะน้องนุ่งเขาให้ทุกอย่าง
อืม รายการที่ ออกทาง YouTube ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเราจะเห็นทางเนวัดดาวกับ อีกท่านหนึ่งเราไม่เอ่ยนาม
จ้ะ
เห็นว่ามีปัญหากัน
อ๋อแอลใช่ไหมคะ
<laughs> ครับแต่นี่
แอล
มีปัญหากันเรื่องอะไรคุณย่าพอทราบไหมครับ
ไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่ทราบเขาเลยว่าเขามีเรื่องอะไรกัน
ตอนนี้ไม่รู้เรื่องเขาเลยจ้ะข้างนอกฉันไม่ค่อยรู้เรื่องเขาเลย
แล้วทำไมเขาถึงไปลงโซเชียลเน็ตเวิร์กมีการท้าทายอะไรกันประมาณคุณย่ารู้ไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเลยจ้ะ
ไม่มีใครมาให้ดูเลย
จ้ะ
เพราะอะไร
ก็เพราะฉันบอกไว้ว่าไม่ให้ไปเกเรกับใครก่อนเขาถาเขาทำแล้วเราถึงจะเอาถึงจะสู้
อืม้ เราถึงจะสู้เขา
จ้ะถ้าจะไปเกเรเขาก่อนนี้ไม่เอาแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นจะไม่มีใครช่วย
อืม
นี่ฉันพูดไว้อย่างนี้
ครับ คือบอกไว้แล้ว
แล้วมันก็ไม่เคยมาบอกอะไรมารู้ตอนที่หลัง
อ๋อ มารู้ตอนที่ คุณเนเริ่มมีชื่อเสียง
จ้ะ
ว่าเขาไปมีการปัญหาอะไรกับใคร
จ้ะ
ในคืออดีตเคยเป็นเพื่อนกัน
จ้ะเขาเป็นเพื่อนกันสนิทเลยน่ะแล้วยังไงไม่รู้เขา
อ๋อ เพื่อนคนนั้นน่ะเคยมาที่นี่ไหม
ไม่ฉันไม่เคยเห็นหน้าเลย
ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
ปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าเขาจบไปหรือยังมีปัญหาอะไร คาใจกันอีกหรือไม่
จ้ะ
ทางรายการทราบมาเนี่ย คุณเนเนี่ยว่าจะบวชซึ่งจะเป็นคนดีแล้วตอนนี้
ใช่ จ้ะ
เขาจะบวชเพื่ออะไรเขามีคุยคุณปู่คุณย่าไหม
เขาก็เคยคุยเขาบอกย่า ผมอยากจะบวชแล้วเนี่ยฉันก็ปลื้มใจ
ฮะ
ปลื้มใจมากเลยค่ะ
จากที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาอะไรต่างๆรุมเร้าเขาโดยที่เขาไม่เคยไปยุ่งกับใครเลย
เมื่อก่อน ใช่ค่ะ
จนไปคบเพื่อนจนมามีปัญหาทำให้เขาต้อง
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องการถูกจับกุม
จ้ะ
จนออกมาจนปัจจุบันก็จะมีปัญหาอะไรมารุมเร้าเขาตอนนี้เขาเป็นคนดีแล้วตอนนี้
จ้ะเขาออกมาเขาก็ประพฤติตัวดีขึ้นมาเลยล่ะ
ครับ
ออกจากคุกอ่ะ
ดีมากเลย
ก็ดีมาก
เด็กมาดมกาวแถวนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ว่าหมด
ว่าหมดเลย คือห้าม
ต้อง
ไรที่
ไล่ตี
มาดมกาวแถวนี้
ห้ามหลมเกา
แถวนี้หมายถึงบริเวณบ้านเราหรือว่าบริเวณ
ทั่วไปยัดหน้าวัดอะ
ไปหน้าวัด
อ๋อบริเวณวัดนี่เขา
เจอที่ไหนเขาก็ไล่
เห็นดมกาวเขาจะไล่หมดเลย
ไล่แหละ เริ่มหมด
เนี่ยเขาก็บอกกับเด็กๆทุกคนเนี่ย
อื
น้องๆนุ่งๆก็บอกอย่าไปเอาอย่างเมื่อแต่ก่อนพี่โหยิ่งกันนี้อีกนะ
ครับ
แล้วพี่ยังหัดเป็นนิสัยดีได้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่า
ครับ เราเป็นคนดีของสังคมได้
จ้ะ
เด็กในประเทศไทยเนี่ย อาจจะ ผิดพลาดในการเดินชีวิตก็มีมากมาย
ค่ะ
ถ้าใครเดินแบบดาว เนวัดดาวเราเนี่ย
เน
แล้วแก้ไขได้เหมือนดาวเนี่ย มีความรู้สึกยังไง เด็กในประเทศไทย
ถ้าเป็นแบบในฉันก็โอ้โหดีดีดีมากๆเลยดีใจมากๆเลย
ดีใจมากๆเลย
เพราะเหมือนเนเลยหัดเป็นนิสัยดีๆอย่างนี้แล้วก็
ครับอายุก็เพิ่งจะ20ต้นๆ
เมื่อ 22หรือยังไง
22แล้วสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนตัวขึ้นมาได้
จ้ะ
จากไปคบเพื่อนที่ไม่ดีปัจจุบันนี้ หลังจากบวชนี่จะเป็นคนดีแล้ว
ก็ เป็นคนดี พอออกมานะเขาก็ ดัดนิสัยเขาเลยเขาเป็นคนดีขึ้นมาเลยไม่เที่ยวไม่ไปไหนถ้าไปกัน
อ๋อ
ไปเที่ยวตามขับนี่เขาไป
อืม ครับ
ร้องเพลงร้องเพลงอะไรเขาไปเต้นอะไร
อืม
แฟนคลับเขาเยอะแฟนคลับเขาเยอะเขาเยอะ
ครับ อืม
วันนั้นเห็นเขาบอกว่าพวกใครว่าเป็นแสนเลยบอก
อืม
อะไรนะหนุ่มกรรชัยอ่ะ
อ๋อหนุ่มกรรชัย
เนี่ยเขาไปทำบ้าน
อืม
ของเขาเป็นแสนนะ
ไป อืม
แฟนคลับ
แฟนคลับเขา
จ้ะ
อืม มีอะไรจะฝากไปถึงเด็กๆทั่วประเทศไหมที่เขาดูรายการนี้อยู่
จ้ะฉันก็บอกเขาอย่างนี้แหละ ให้เอาเนเป็นตัวอย่างเมื่อแต่ก่อนเป็นนิสัยเละตุ้มเป๊ะเลยเป็นเด็กเลยเสเพอะไรต่ออะไรเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ คือก่อนหน้าเด็ก
จ้ะ
คุณเนเนี่ยไม่ได้ไปคบเพื่อนยังไม่เรียน
เมื่อ จะยัง
ชั้นสูงขึ้น
จ้ะ
ก็เป็นเด็กดีตลอด
เพิ่ง จ้ะ
พอไปคบเพื่อนโรงเรียนมัธยมขึ้นไปเนี่ย
ขึ้น
จะเริ่ม
เริ่ม
ไม่ดีแล้ว
พฤติการไม่ดีแล้ว
ไม่ดีแล้ว
จ้ะ
แล้วก็พอถูกจับกุมมาดำเนินคดีเสร็จเรียบร้อยออกมาปุ๊บก็พลิก กลับมาเป็นคนดี
กลับตัวเป็นคนดีขึ้นมา
อันนี้ก็คือฝากไปถึง
จ้ะ
เด็กทั่วประเทศให้ ทำตัวเหมือนเนวัดดาว
ก่อนหน้านี้ติดครับ
จ้ะ
ติดยา
ครับผม
เป็นพวกยา
พวกยาบ้าครับ
บ้าแล้วก็มีสารระเหยไหม
มีครับ
อ๋อมีเขาเรียกดมกาว
ครับผม
ปัจจุบันนี้เลิกหรือยัง
เลิกไปแล้วครับ
เพราะอะไร
เพราะพี่เนครับ
พี่เนเขาทำยังไงเราถึงเลิก
พี่เนเขาสั่งห้าม ถ้าใครไม่เชื่อก็โดนเลยครับ
หมายถึงว่า ใครมาเสพยาไม่ได้
ไม่ได้แล้วพี่เนไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย
ครับผม
ดมกาวก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้วครับ
เด็กผู้ใหญ่ในชุมชนแห่งนี้
ไม่
ถ้าพี่เนเห็น
ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับผม
เหมือนเป็นตำรวจชุมชนเลย
ครับผม
ห้ามเด็ดขาด
ครับผม
ตอนที่เขามาสั่งห้ามเราเนี่ยเขาสอนอะไรเราบ้าง
เยอะครับ เขาไปติดคุกเข้ามาข้างในใช่ไหมครับ
ครับ
เขาเรียนรู้มาข้างใน
ครับ
ไม่อยากให้เด็กที่นี่เป็นอย่าง ที่พี่เนเป็นนะครับ
อืม
ครับผม
ไม่อยากให้เป็นอย่างที่เขาเคยถูกดำเนินคดีมาแล้ว
ครับผม
เคยทำตัวไม่ดีมาแล้วคือเป็นประสบการณ์เขา
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้เขารู้ว่าไม่ดีเขาก็มา สอน
สอนพวกเด็กในชุมชนเนี่ยครับ
อืมทั้งหมดเลย
ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างพี่เนครับ
อืม รู้สึกดีไหม
รู้สึกดีครับ
มีอะไรจะฝากขอบคุณพี่เนไหม
ขอบคุณพี่เนมากครับที่ทำให้ผมเป็นอย่างนี้ ไม่ทำให้เป็นเด็กที่ เป็นเหมือนอย่างเด็กคนอื่นเขาครับที่ไม่ดีครับ
ครับ ครับ
ผมครับ
แล้วเด็กอื่นที่ชุมชนอื่นเนี่ยอยากให้เหมือนเราไหม
ก็อยากให้เหมือนครับ
สิ่งที่ไม่ดีก็คือ
ให้มันผ่านไปครับ
อ่าเราเริ่มทำใหม่กันได้
ครับผม ครับผม
ปัจจุบันนี้มีความชีวิตเป็นอยู่ดี
ครับผม
เพราะว่าพี่
พี่เนครับ
ค่ะคุณปู่กับคุณย่านะคะก็ได้ให้ข้อมูลกับทางเรามาตลอดจนเด็กๆทุกคนในเยาวชนค่ะก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่าพี่เนเนี่ยพยายามจะให้ทุกคนนั้นเลิกเสพยาเลิกดมกาวและทุกคนก็ต่างที่จะยินดีที่จะเลิกกันทุกคนค่ะในช่วงหน้านะคะเราจะมาฟังเสียงของคุณเนวัดดาวซึ่งเป็นบุคคลที่โด่งดังในโซเชียลแคมเป็นไอดอลของเด็กๆหลายๆคนนะคะเขาจะมาเล่าถึงประวัติตอนเด็กจนถึงปัจจุบันนี้กันค่ะว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างและอีกไม่กี่วันนี้เขาก็จะบวชแล้วก็จะฝากขอขมากับทุกท่านที่อาจจะเคยล่วงเกินไปและตามต่อด้วยภาพบรรยากาศในงานบวชของคุณเนวัดดาวพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
มาคลินพุ่มศาสตร์นะครับแต่ทุกคนจะรู้จักในชื่อของเนวัดดาวครับ
ครับ เมื่อก่อนนี้ ตอนเป็นเด็กนี่เป็นยังไงมั่งขอถามแรกๆเลย
ถ้าเป็นตอนเด็กๆเลยตอนเด็กๆเลยคือผมเป็นเด็กเรียบร้อย
ครับ
จะเป็นเด็กเรียบร้อยจะไม่เหมือนกับตอนนี้เป็นเด็กเรียบร้อยเรียนเก่ง
ครับ
ตอนเด็กๆเลยครับ
เรียนเก่งตอนนั้นอยู่อายุประมาณเท่าไหร่ที่เรียนเก่งครับ
ก็ช่วง ก่อนช่วงประถมครับช่วงเด็กๆเลยครับ
นะ
เรียนเก่งเรียนได้ไม่เคยได้เลข2ตัวเลยได้เลขตัวเดียวตลอด
ตัวเดียวตลอด
ที่4ที่3ที่2
อืมคุณปู่คุณย่าก็ชม
ครับ
ตอนสมัยเด็ก
จะเป็นคนที่เรียนเก่งที่สุดในบ้านในบรรดา3คนผม
ๆอืม
น้องสาวผมแล้วก็ลูกอาผมจะเรียนเก่งที่สุด
ครับ แล้วถัดจากนั้นมา เห็นคุณพ่อคุณแม่
เสียชีวิตครับ
ตั้งแต่
ตั้งแต่อายุประมาณ5 ขวบครับ
5 ขวบใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ช่วงอยู่ประถมครับ
อ๋ออยู่ประถมเลย
ใช่ครับ
มีความรู้สึกไงตอนนั้น
มันเสียใจครับเสียใจมากเลยมันเหมือนเราขาดอะไรไปเลย
เสียใจนะ คนที่เรารักไป
เพราะเราอยู่ในช่วงเด็กด้วยใครก็ล้อลูกกำพร้าอะไรเงี้ยแต่ผมก็
อ๋อมีไหมมีคนล้อ
มีครับช่วงเด็กๆเด็กๆมันชอบล้ออยู่แล้วตอนสมัยเด็กๆอะไรเงี้ยถูกไหม
กดดันไหม
มากครับตอนนั้นเราเด็กเราก็น้อยใจบางทีก็ร้องไห้มั่ง
กดดันเรามากเลยใช่ไหม
<coughs> ครับ
อืม แล้วพอคุณพ่อคุณแม่เสีย
ครับ
ก็อยู่กับ
ปู่ย่ามาตลอด
อยู่มาตลอด
ผมอยู่กับปู่ย่าตั้งแต่พ่อแม่ยังไม่เสียแล้วล่ะ
อยู่บ้านหลังนี้
ครับอยู่เนี่ยอยู่ที่นี่เลย
อยู่ที่นี่เลย ตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เกิด
มีพี่น้องกี่คน
มีน้องสาวคนหนึ่งครับ
พี่น้องสองคน
ครับผม
น้องสาวปัจจุบันเรียนหนังสืออยู่ไหม
ไม่ได้เรียนครับเพราะว่าตอนนั้นผมเป็นคนส่งเรียนแล้วผมติดคุก
อ๋อ
น้องผมก็เลยออกจากการเรียนแต่ตอนเนี้ย กำลังจะพาไปสมัครเรียนใหม่
มีหลักนำเข้ามาแล้ว
ใช่ครับมีเริ่มมีเงินเริ่มมีช่องทางหาเงิน
เราเริ่มจะ
ใช่
มีแรงที่จะส่งน้อง
ใช่ใช่แล้วผมก็จะบอกน้องว่าผมไม่สามารถ หาเงินให้มันกินได้จนถึงวันที่มันตายหรอกเพราะวันใดวันหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าชีวิตผมจะเป็นไง
ครับ
เพราะชีวิตผมมันก็อันตรายอ่ะผมไม่รู้ว่าวันข้างหน้าชีวิตจะเป็นอะไรอยากให้มันมีวิชาติดตัวไว้เพราะตรงนี้จะเป็นสิ่งที่มันใช้ทำมาหากิน
ครับ พอคุณพ่อคุณแม่เสียไปเนี่ยแล้วเราก็เรียนที่ไหนครับ
เรียนที่ประถมที่เรียนที่วัดสิริไอสวรรค์ครับมัธยมเรียนวัดดุสิตาราม
ครับเรียนจบ
จบม.3 ครับจบม .3 จบม.3
ม.3 ที่นั่นเลย
ที่วัดดุสิตารามแล้วไปต่อปชที่พาณิชยการสยาม
ชีวิตเรามาแปรผันไปกับความที่ไม่ดีในโซเชียลเน็ตเวิร์กคนจะดูเยอะ
ใช่ครับ
จะรู้ว่าเนไปเกี่ยวข้องเรื่องนู่นนี่นั่นโดยเฉพาะยาเสพติด
<coughs> ครับผม ใช่ครับ
นะครับมันเราไปเกี่ยวข้องตั้งแต่เมื่อไหร่
เกี่ยวข้องตอนช่วงปวชแหละครับปวชเพราะเหมือนว่าช่วงปวชเนี่ยถ้าเกเรจริงๆอ่ะเริ่มมาเกตั้งแต่ตอนอยู่ม.2 ม.3 แล้ว
อืม
เริ่มเกสังคมเริ่มเข้ามัธยมเริ่มเกแล้ว
เกเรแบบไหน
ชกต่อยอะไรเงี้ยชกต่อยไปเรื่อยแต่ตอนนั้นยังไม่เล่นยาบุหรี่ก็ยังไม่สูบอะไรเงี้ยตอนนั้น
อ๋อ ครับ เราไม่ได้ไปหาเรื่องใครก่อน
ใช่ตอนนั้นเกเรตอนนั้นเกเร
หรือยังไง เกเรก็คือไม่กลัวใคร
หาเรื่องบ้างหาเรื่องบ้าง
ครับ
ครับ
เราก็ไม่กลัวใครเลย
ครับผม
อ๋อแล้วพอหลังจากที่เรา ชั้นมัธยมพอไปถึงด้าน
ท่าน ปวช
ปวชแล้วเป็นยังไงบ้าง
นี่เกเรเข้าไปใหญ่เลยครับตีรันฟันแทงทุกอย่างยาเสพติด
เอาหมด
เอาหมด
ยาเสพติดนี่เราเสพหรือเราค้า
ทั้งเสพทั้งค้าครับตอนนั้น
เพราะอะไร
เริ่มจากเสพก่อน
อืม
เสพก่อนแล้วเราแบบว่าพอเสพปุ๊บเราไปรู้จักคนขายยาอะไรเงี้ยเราก็
ครับ
อยากมีเงิน
อืม
พอต้องหาเงินใช้เองต้องหาเงินส่งน้อง
ครับ
ลองเอามาขายดูมั่ง
อืม กลายเป็นว่าแรงกดดันของทางบ้านเราซึ่งไม่มีเงิน
เริ่ม ครับ
เราก็อยากได้เงินเข้ามา
ใช่
หนึ่งคือมีเสพสองมีเงินเหลือไปให้น้องได้เรียน
ครับผม
มีให้ปู่ให้ย่าได้ใช้
ครับผม
อันนี้คือเป็นเงินที่เราได้มาเราคิดว่าเราได้มาเพื่อจะเอามา
<coughs> เอามาใช้
รักษาตัวเราไม่ใช่รักษาหมายว่าเราจะมาใช้ชีวิตของเรา
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วเรามาผิดพลาดโดนตำรวจจับเมื่อไหร่
ก็ ช่วงที่เรียนปวชเนี่ยครับ <coughs> ช่วงที่เรียนปวช
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่เราถูกจับ
ตอนนั้นอายุ18ครับ
อายุ18ปี
18ปี
ถูกจับตอนนั้น
ครับผม
แล้วออกมา
<coughs> ออกมาตอนช่วงอายุเท่าไหร่เนี่ย ผมติดไปตอนปี 53
53
ออกมาปลาย54ออกมาปลาย 54 2 ปีครับ
2 ปี ประมาณเกือบ2ปี
เกือบ2 ปี
พอออกมาแล้ว เห็นว่ามีปัญหาอะไรกับใครที่ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กว่ามีการท้าทายกันกับ
มีปัญหาคนในแก๊งเดียวกันเนี่ยครับคนในแก๊งเดียวกัน
ครับ เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน
เขาเคยเป็นรุ่นพี่ผมผมเป็นรุ่นน้อง
อ๋อ
มันเป็นเรื่องระหว่างแก๊งอะพี่ขอไม่เล่าเลยเป็นเรื่องในแก๊ง
เป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน
ใช่เป็นเรื่องที่
ก็เลยมีการท้าทายกันขึ้นมา
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้เป็นข่าวคึกโครมใน
ครับผม
ไม่จะเป็นหนังสือพิมพ์ทีวีหรือว่า
ครับผม มันก็ไม่มีอะไรมากเรื่องคือเขาไม่ชอบผมผมไม่ชอบเขาต่างคนต่างไม่ชอบกันก็เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง
ก็เลยเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องมันเงียบไปเนี่ย
ครับ
มันเงียบเพราะอะไร
มันเงียบเพราะหนึ่งเขาอาจจะโดน อะไรอย่างหนักด้วยทางสื่อทางอะไรเพราะว่าเขามีการมาโชว์ยามาอะไรอย่างเงี้ย
กดดัน อ๋อ
ใช่ป่ะเขาต้องเงียบไปเขาก็ไม่ออกโซเชียลมา
อืม
ส่วนผมตัวผมเองก็เหมือนกันก็ตรงที่ว่าอยากให้เรื่องมันเงียบ
อืม
คือไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงแล้ว
ครับ
คือถ้าเจอกันนะมันจะยังไงมันก็คือว่าเหตุการณ์มันก็เป็นเหตุการณ์ของณตอนนั้นใช่ป่ะ
ครับ
ณตอนนี้ยังไม่เจอกันยังไม่มีการประชันหน้ากันก็คือว่า ก็ต่างเขาอยู่ส่วนเขาผมอยู่ส่วนผม
อืมก็คือตอนนี้ เรียกว่าเราขีดเส้นกันแล้วว่าเราไม่ล้ำเส้นกัน
คือไม่เชิงว่าขีดเส้นหรอกพี่คือว่า ผมก็ไม่อยากไปพูดถึง
อืม
ส่วนตัวเขาเองเขายังไงผมไม่รู้
อ๋อ
เขาก็อาจจะไม่อยากพูดถึงอาจจะไม่อยากมามี
อืม
อะไร
แล้วพอ มีอะไรมาให้เราคิดว่าเราจะมาบวชแล้วตอนนี้เราคิด
เรื่องบวชนี่ตั้งใจไว้ตั้งนานแล้ว
ครับ
ตั้งใจไว้ตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่ออกจาก
ตั้งแต่อยู่ในเรือนจำเลยว่าออกมาแล้วจะบวชนะอย่างแรกที่จะทำเลยคือจะบวช
อ๋ออยู่ในเรือนจำ อ๋อแต่มาเจอปัญหาเรื่อง
ใช่ครับ
ไม่ชอบใจกันก่อน
ใช่ครับ
ก็เรามาขวางนิดนึง
ใช่
ตอนนี้เนี่ยได้เลิกงามยามดีแล้วเนี่ย
ครับ
จะอุปสมบทแล้ว
ครับ
เรามีความรู้สึกไงที่เราตั้งใจเอาไว้อยากให้พูดนิดนึง
ดีใจครับดีใจมากๆเลยว่าในที่สุดก็มาถึงวันนี้ที่เราตั้งใจไว้เพราะที่บ้านก็ รอวันนี้อยู่
ครับ
ครับถึงแม้มันจะบวชเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่ผมคิดว่าถ้าในระยะเวลาสั้นๆนั้นผมตั้งใจอ่ะ
กี่วันฮะ
15 วันครับ
เราจะบวช
แค่15วัน
อย่างน้อย15 วัน
ครับผม
และถ้าเกิดเราถึงเวลาแล้วเราอยากจะอยู่ต่อเพราะว่าเราอยู่แล้วร่มเย็น
มันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่มันก็อีกเรื่องหนึ่งก็อันนี้ก็คิดไว้แล้วถ้าอยู่ต่อแต่คือว่าทีนี้ผม
อันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่ง
ช่วงนี้มันเหมือนช่วงขาขึ้นผมมีงานมีการเข้ามาอะไรเงี้ยมันคือช่วงเวลาที่ผมต้องไขว่คว้าไว้
อืม ครับ อืม ตอนนี้ทุกช่องทีวีหนังสือพิมพ์ทุกฉบับให้ความสนใจกับคุณเน
ครับ ครับ ครับ
วัดดาวของเรา
ครับผม
มีอะไรจะฝากไปถึงน้องๆใน ทั่วประเทศไหมที่เขาเคย
ก็
ทำไม่ดีหรือทำคล้ายๆเรา
คือว่าทุกคนจะมองผมว่าผมจะรู้คือว่าฉายาที่เขาจะให้ผมก็คืออันธพาลกลับใจ
ครับ
บางคนก็จะมองว่าเอ้ยนี่มันเกเรจนมันได้ดีจนอะไรอย่างเงี้ยผมจะบอกว่าถ้า
ครับ
บางคนจะอยากเป็นอย่างผมอยากได้อย่างผมคือแบบว่าอาจจะเป็นอันธพาลอยู่แล้วอยากจะแบบว่า มามีจุดเปลี่ยนแบบผมอย่างเงี้ยอย่างแรกที่เขาต้องทำเลยคือเขาต้องกลับตัว
ครับ ครับ
ถ้าเขายังคิดจะเดินเส้นนั้นอยู่เขาไม่มีทางได้แบบผม
อืม
ต้องกลับตัวเท่านั้นกลับตัวนี้ไม่มีคำว่าสายหรอกคนเราคิดจะกลับตัวไม่มีวันไหนสายเกินไหม
ถ้ากลับ ครับ น้องๆเนี่ยถ้าเกิดเขาเดินมาอย่างคุณเนคุณแนะพี่เนเนี่ยเขา ออก social network อะไรอะไรเนี่ยทำให้ดังทางสื่อปุ๊บแล้วก็มามีคนเข้ามาอุ้มมาดูแลเราเนี่ยแล้วคือจากที่เป็นคนอย่างนั้นจะมาทำแบบเราคิดว่าอย่างนี้ดีไหม
ใช่ ครับ ไม่ดีอ่ะไม่ดี คนเรามันไม่มีอะไรเหมือนกันทุกอย่างหรอก
ครับ
มันไม่สามารถมีใครรับรู้ได้ว่าถ้าเขาทำอย่างผมแล้วจะเป็นอย่างผมหรือเปล่า
อืม
มัน
ทางเดินไม่เหมือนกัน
ทางเดินไม่เหมือนกันโอกาสไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ครับ
มีอะไรจะฝากไปถึงคุณปู่คุณย่าแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศไหมว่าเราจะบวชแล้ววันนี้
ก็อยากบอกทุกคนนะครับว่าที่ผมเคยล่วงเกินไว้ไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาหรือทางใจของผม ที่เคยคิดไม่ดีเคยอะไรไว้อะ ก็ผมจะบวชแล้วก็อยากจะขอให้ อโหสิกรรมให้กันและกันครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้มาอยู่ที่วัดดาวดึงสารามพระอารามหลวงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ อันธพาลกลับใจหรือว่าคุณเนวัดดาวก็จะทำพิธีอุปสมบทในเช้านี้ค่ะ และเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปดูภาพบรรยากาศภายในพระอุโบสถไปดูพิธีการต่างๆของเขากันเลยค่ะ ค่ะหน้าเขาวันนี้รู้สึกยังไงคะที่บวชแล้วก็มีอะไรจะฝากไปถึงประชาชนบ้าง
ก็รู้สึกดีนะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจครับที่เราได้ทดแทนคุณพ่อแม่แล้วก็ปู่ย่าที่เลี้ยงเรามา แล้วก็อยากจะฝากทุกคนให้ร่วมกันช่วยอนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็อยากจะฝากไปถึงคนที่ผมได้เคยล่วงเกินเอาไว้ครับว่าให้อโหสิกรรมให้กันด้วย
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะขบวนแห่นาคของนาคเนวัดดาวค่ะ ก็เริ่มตั้งขบวนแล้วดังที่เห็นจากข้างหลังนะคะ ก็มีประชาชนแล้วก็ชาวบ้านนะคะมาให้กำลังใจมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็นนักแสดงจากคณะกลองยาวนะคะ ได้เอาเทียนมาหยดใส่ตัวนะคะ ก็เป็นที่น่าแปลกประหลาดใจแล้วก็ตื่นเต้นของงานบวชของเนด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางรายการของเราก็ขอฝากบอกบุญไปยังคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยว่า รายการของเราจะร่วมกับพุทธศาสนิกชน ซึ่งนำโดยท่านผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามจัดตั้งองค์พระป่าสามัคคีค่ะ ซึ่งเราจะหารายได้ไปสร้างหลังคาพระพุทธเจ้า5พระองค์ขึ้นที่สำนักปฏิบัติธรรมจังหวัดเลย ซึ่งเราจะไปทอดพระป่ากันในวันที่ 5 พฤษภาคม 2556 นี้ค่ะ จึงเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะ ที่อยากจะร่วมบุญกับเราสามารถโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งเป็นเบอร์ของคณะกรรมการโดยตรงเลยค่ะ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรืออยากจะปรึกษาทนายความ สามารถโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะ แล้วก็ท่านคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาอยากจะปรึกษาหรือร้องเรียนเรื่องต่างๆ รวมไปถึงจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอ เพื่อเป็นประโยชน์กับสังคม ก็ให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ